น้องปั้นต้องเข้ามาอีกทีหนึ่งนะ
ห้องเดิมอ่ะ
อ่ะที่เดิมห้องเดิม รีบเข้าหน่อยเพราะว่าตอนนี้มันมากันสี่คนละ
สี่คนสี่คนเลยเหรอ
มึงอีกคนหนึ่งด้วยแล้วตอนนี้มึงอยู่ไหนเนี่ย
เกิดละ
เกิดแล้วเหรอ
เดี๋ยวนะมันยังทำไมมันรู้สึกมีแหลกๆด้วยวะ สงสัยโหลดเกมใน Steam ทิ้งไว้แน่เลยแหลกจัด
เอ๊ะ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 
ไอสัตว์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 
อีกไหม
เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรเอ่ย
เอ๊ะทำไมกูยิงไม่เข้า
มันเดินช้าดิ เฮ้ยไอเชี่ยนั่นเข้ามาแล้ว
อ่ะ
เฮ้ยเสียงปืนเสียงปืนนี่เสียงปืนด้วย
ถาวรเลยโต๊ะเขาบอกตอนนี้โต๊ะวิ่งไม่มี
วิ่งแม่งช้าชิบหาย ว้ายโอ้โหโอ้โห ตาย
เฮ้ยใครวะ
โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
โอ้ย
<laughs> ชาลีหรอกเลย ยิงโลซะไม่มีละกู
ครับเอ้ยมันหน่วงๆมันก็เลย
แล้วน้องปั้นมายัง
ยิงลำบากว่ะ
มาแล้ว
อยู่ไหนเนี่ยชื่อไม่เห็นมี
ที่เขียนว่าเลขplayer 114371อะไรนะ
อ๋อเฮ้ย
เฮ้ยไอ้
มึงอีกแล้วเหรอ
กูเอง
เจอมึงตลอด พอเดินไม่เจอเจอแต่มึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรวะเสียงปืนที่ใกล้ๆหูกูนี่เอง
เฮ้ยใครวะมันน่ายิง
เออติดติด
ใคร
โอ้ยโอ้ย
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมกู
ใครเนาะ
โอ้ย
อ้าวน้องปั้นเหรอ
ใครยิงอ่ะ
อ๋อพี่เอง
นี่ you dead now bitch
เอ๊ะ
โอ้ยทำไมมันเดินวับๆไงไม่รู้
อ่ะเนี่ย
โอ้
เฮ้ยโทษที
หรือจะเอาแบบนี้ อ่ะ
อ้าว
ไม่ทันละ
ต่อเลยนั่นใคร ใครหล่นอยู่ในโกดัง
เอ้ย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะใครออกมาวะเมื่อกี้
เอ้ย
เอ๊ะ นี่ โดนเปล่าวะเนี่ย
รุนแรง
พี่โดนเปล่า
รุนแรงรุนแรง
เอ๊ะ เออ เออ เออใครยิงใครยิงเออเออใครยิง เออใครยิง ใครยิง ใครยิง
Fuck you!
อ๋อติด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 ไอ้ช่วยติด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 นี่เฮ้ยวาบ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  ว้าย โอ้ย
โอ้ย
โอ้โหมัน double kill ด้วยเย็ดโยโย โอ้ ว้าย ชิตแย่
ตอนนี้ใครได้เต็มสูงสุดเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
ใครไม่รู้ไอ้คนที่เข้ามาใหม่ เย็ด เสียงปืนใครวะกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก เสียงปืนน่ารักเชียว
ใคร มึงอยู่ไหนชาฟีมึงอยู่ไหน
เสร็จโกอ่ะ เสียงปืนกันว่าน่ารักใช่ไหม
อยู่ไหนอ๋อกูรู้แล้วอยู่ตรงไหน
โอ้
ว้าวว้าว
ด่านนี้มันไม่ก่อไม่เหมาะกับคนในจริง
เย้ โอ้ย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 อะ
<laughs>
ยิงกันที่หายคู่นี้ เอ๊ะใคร
ไอ้เหี้ย
ปาลีกูมา
ไม่
เฮ้ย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 
ชาลีกูถามหน่อยหน้าตากูเป็นไงอ่ะ
นะกูยังไม่ทันเห็นเลยไม่ตายก่อน
ใครวะ
มึงอีกแล้วไอ้สัส
ใครสั่งเกิดที่เดิม เฮ้ยอีกแล้วเหรอ
อีกแล้วเหรอไอ้เหี้ยมึง วู้ล้างแค้น
โอ้ยแล้วอยู่ไหนเนี่ย
อ๋ออยู่นี่จ้า
ไอ้เหี้ยอะไรวะตกเลย
อ้าวมึงเหรอ
อุ้ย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 อะไรวะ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 ไอ้อะ
เก่งจังวะคนนี้
หลับเลยถึงกับหลับเลย
เฮ้ย
มันดักอยู่ตรงไหนวะ
อุ้ย
เดี๋ยวกูสอบอ่ะ
มาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ปลา อยู่ไซใครชัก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 
เออ Oh yeah, oh yeah, hell yeah,
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
hell yeah.
เอ๊ะเหมือนเจออะไรแป๊บๆเอ้า
เฮ้ยว้าวอ้าวอ้าวอ้าว
อยู่ในตู้
โอ้ วินาทีสุดท้ายของชีวิตนะโอ๊ก